สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม pokemon UNITE เราอะจะมาเล่นนิมเฟีย
ใช้ตัวไอเลยดี
ไม่แน่ก็อุบาท
จะเอาไก่จิ๋ว
แล้ววันนี้ก็มากับ พิมพ์จากช่อง pim game
จะเอากับปิก้าหรือไก่ดิวดีอ่ะ
อูป้า
จะเอาอุป้าเหรอ
เห็นไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อออกจะน่ารักก็
ไม่เกี่ยว
อ่ะให้ดูวันนี้เสริม
หนูอยากได้ชุดนี้ของใครอยู่
หนูเปลี่ยนอะไรบัฟไม่ทัน
อะไรอ่ะ
หนูเปลี่ยนบัฟไม่ทันอ่ะ
สมน้ำหน้ากำลังหัวจับ
เชอะ
จุดนี้
ดูดิอาโรล่าซิลคนมีชุดแบบพิเศษด้วยอ่ะ
พี่
คาริกี้ก็เจ้าเดิม
เจ๊บอยเจ๊บอย
เอ้ยไม่ได้ดิ
เจ๊บอย
ไม่ได้
เจ๊บอยพี่หายไปไหน
ไม่เลยไง
หนูไม่ได้จักหน่อย
เกมเริ่มมานานแล้วคุณ
เจ๊ไปเถอะหนูไปไหนเอาไปยัง
ตัวนี้ให้อาโรล่าไว้เจอกันนะเจ๊พิมพ์ มาแล้วเหรอ
คุณลินแบ่งหนูด้วย
โอ๊ยเจ็บนะเจ้าเต่าบ้า โอ้ยมันแย่งบัฟหนูไปนี่ว่ะ ขอต้องแย่งคืน แค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวก็จะวิวัฒนาการแล้ว ขอเถอะอาโรล่า นายมีตั้งเยอะกว่าตั้งชั้นขอเถอะนะ เอาลูกไฟลูกไฟ มันชูดไปก่อนอะ อาโรล่าก็เวล4อะ
ให้หนูเอาอันไหน
โอ๊ยเจ็บ
คุณพลอยให้เอาอันไหน
เอาอันล่างเอาล่าง
ทำไม
เพราะมันแบบเอาอาโรล่า รีบชุด
เบะป้อมล่างสวยแล้วป้อมล่างสวยแล้ว
ทำไมหรอ
ดูสิไม่มีใครเลยตายกันหมด
มันถือแต้มมากันโอ้โหบอมบนก็ยากนะ โอ้เกือบไม่รอดเจอ ต้องช่วยเอลล่าแล้ว ตัดเบอร์รี่ก่อนแป๊บ นี่
ป้อมล่างแตก
แตกเหรอ
แตกไง
เอ้ย บอมมันก็แตกเหมือนกันน่ะ ยังเสมออยู่ไม่ต้องห่วงน่ะ
รู้ได้ไงว่าเสมอ
อันคือดาวจ้ะ อุ๊ย โอ้โห สู้ตัวต่อตัวยังชนะเลยอะ แต่อาราคิวคนจะตายอะโอ๊ยแย่ละโลตองตกเป็นของมันยังนอนยัง
เราแพ้แน่นอนรอบนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดหวังกันดิ
ให้หนูเอาอันไหน อันนี้ไหม
เออแล้วแต่ สุดยอดแอ็กโซฝั่งเรา เฮ้ยมันไม่เอาโลตอง เออเอา โอเค ฝั่งล่างไปโอเคมันพอจะได้ไปหา โอ๊ย ไม่มีอยู่ไหนโอ๊ย
เฮ้ยโดนพึ่งฆ่าตาย
เอ๊ะ ความจริงทฤษฎีแบบนั้นมันก็มีเนาะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บตาย
นี่
เราต้องจะสู้ไหวไหมอะ
ต้องให้เราตั้งเข้าให้ใจ
ถ้าบอลของโลตองมันเหลือน้อยลงอนุภาพในการชูตก็จะเหลือน้อยลงด้วย โลตองเข้าไปได้ ตอนนี้ต้องช่วยคูลิละ โอเคขอบคุณ เมื่อกี้นายฆ่าฉัน
เราชูป้อมล่างไม่ได้เลยอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปหา เพราะข้างบนก็มีคูดลินละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สามคนแหละ
อึ๊บ
เนี่ยไอ้สู้เจ้านกนี่ไม่ได้ โอ้โหเปิดยู ไน
อุ้ย เจมเหลือเจมคนเดียวหนีเลย
ไป อุตส่าห์เปิดยูไน
เมื่อกี้ไม่ใช่อารมณ์เดือดพล่านเหรอ
เจ๊เปิดยูไนไปแล้ว
ช่างมันพอก็มีอยู่ใน
เจ๊ไม่สอนแล้วถ้าจะไปป้อมบอล
โชว์
อีกทีมเก่งเกิน ดูแต่ในป้อมยังดีกว่าอีก
โอ้ คิวคอนชนะ
คิวมันเอามันไปเลย
ใช่ไปชุด
มันก็ได้ชุดคนเดียวดิ
ช่างมันเถอะอย่างน้อยทีมเราก็ได้ชูดถูกไหมล่ะ
ทีมเราตามอยู่เยอะเลย
ต้องช่วยอาร่าคิวคอนชูดละ
โอ้ยบาน
ชู คิวคอนชูดสำเร็จ
อ้าวที่พวกเราชุดมันไม่สำเร็จ
เจมไปชูเลยเดี๋ยวพลอยนี่ให้
ป้อมแต่เพิ่งได้ชุดเองนะ
อ๋อจริงอ่ะ11ลูกเนี่ยนะ
อารมณ์เดือดพล่านปังปังปัง
โอ๊ยไม่ให้หนูหิวเลือดหน่อยเหรอ มันไปหิว
ฉันไม่แบ่งฉันเป็นคนที่งก
ไปชูเถอะเดี๋ยวหนูกลับไปป้อมบนแป๊บ
เย่ชูได้ต้อง17ลูก
ดีโอ้ป้อมแล้วแตกอะเจ๊พิมพ์ฝากชุดที่เหลือด้วยอะ ไหวไหม
ไม่ไหว
ใช้อยู่ไหนบินหนีไปเลย
โอ้
แล้วเจมทำอะไร แอคโซไปยืนรอแล้วสำหรับ
ตายไม่มีประโยชน์เลยแต่ดูดิฉันเร็วจังเลย
ทันเดอร์ เจ๊พิมพ์ดูไหมอยู่ในมุมของเขาอะสามารถใช้หนีได้แต่เจมเลือกไม่หนี เจมเล็งได้มันดาวถึง100เลยนะ
เลื่อนไม่เป็น
เตรียมตัวเตรียมตัวมาไปทันเดอร์กันดีกว่า
ลูกแพ้
เฮ้ยเดี๋ยว จัดการมันก่อนเฮ้ย
อารมณ์เดือดปัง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 เอ้ย
ยังไงมา3ตัวลุมนะ
โอ้แล้วเราแพ้5ตัวเลยไม่มีวันตายแล้ว
อือหือตานี้แพ้ยังขาดรอยเลยอ่ะ
ยอมแพ้เหอะกดยอมแพ้
เอ๊ะ
กดเร็ว
ยอมยอม ยอมจริงโดนบังคับ
อ่ะไอพวกที่เหลือมันไม่กดอ่ะโอ้ ไม่ได้มันไม่กดมันพวกโง่ที่
นั้นยังไงพวกเขาก็ไม่กดแล้วสินะ นะพลอยก็จะไปชูล่ะ
ตายอีกแล้วอ่ะ ทำไมแค่บาเลียถึงฆ่าเจได้
เอาเหรอ ไม่เห็นรู้เลย
บาเลียมันเก่งกว่าใครอยู่เหรอเนี่ย
อืม
หรือเพราะบาเลียเป็นประเภทแฟรี่ส่วนไคริวเป็นประเภทมังกร
ถูก
เราแพ้แล้วไม่ต้องสงสัย
อุ้ย อุ้ยตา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 ยโอ้โห
เตรียมตัวกดยอมแพ้อยู่
โอ้โหไม่ต้องเลยเดี๋ยวกดให้เอาไว้กดไม่ได้อีกโอ้ย
กดยอมแพ้
เอาก็ได้ คุณลินพยายามหาโบชูดอยู่ หนูเกิดทันนะ เดี๋ยวหนูไปช่วย
ตายอ่ะเพราะเจ้านกป่า เย้ทำไมแย่งกับพลอยแล้วแพ้
น่ะ
แย่งกับพลอยแล้วแพ้ แย่งกับพลอยแล้วแพ้
มันเกี่ยวตรงไหน
พวกอีกทีมเลเวล15กันหมดเลยพวกเราไม่ถึง15เลยสักคน
พลอยถึง15แล้ว
คนอื่นแค่14กับ13หนูอย่างเช่นหนู12
เอาจริงอะ ตามกว่าคนอื่นเลยนะ
พูดผิด ฮ่าฮ่า
โอ้โห
เจ เราชนะ
ชนะตรงไหนไม่ทราบเหรอ
<laughs> เป็นเพราะพลอยเลยเล่นไม่ได้เลือก
โอเค โอ้ยว่ากันแบบนี้เลยด้วย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ได้เลือก
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลือก